สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ก็กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าม๊อกจะมา ทำสูตรบำรุงบอนสีนะคะ ทั้งบำรุงทั้งกัดสีนะคะ นี่ค่ะบอนสีของป้าม๊อกนะคะ นี่ค่ะนี่มิ่งมงคลนะคะกำลังจะกัดเป็นสีชมพูนะคะ สีกำลังสวยค่ะ สาวน้อยปะแป้งนะคะ พุ่มใหญ่ค่ะ กำลังแตกหน่อแตกกอเยอะเลยค่ะ ร่อนทองค่ะเพื่อนๆพุ่มใหญ่มากเลยค่ะ สีสวยสดใสเลยนะคะ วันนี้ป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆมาทำสูตรนะคะบำรุงบอนสีให้พุ่มใหญ่ใบสวยลำต้นแข็งแรงนะคะพร้อมกับกัดสีบอนสีนะคะ ให้สีสวยสดสีเด่นชัดนะคะ นี่ค่ะดูพุ่มเขานะคะ พุ่มใหญ่มากเลยค่ะ ร่อนทองนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ สีชมพูสดเลยค่ะ ขอบเขียวนะคะ กระดูกก็ชมพูเข้มเลยค่ะ ลายจุดนะคะ เด่นชัดมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีผงชูรสนะคะ หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเร่งรากนะคะ บำรุงลำต้นบำรุงใบนะคะ ช่วยให้รากเดินดีนะคะ ระเบิดรากได้ดีค่ะ ไข่ไก่ค่ะ วันนี้ป้าม๊อกจะใช้ไข่ไก่1ฟองนะคะ ไข่ไก่นี้ก็มีโปรตีนสูงแล้วก็มีแคลเซียมสูงนะคะ ช่วยบำรุง บอนสีได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวนี้ก็มีกรดรสเปรี้ยวนะคะ ช่วยกัดสีบอนสีให้สีสวยสีสดเลยค่ะ ต่อมานี่ค่ะ นมถั่วเหลืองนะคะ นมถั่วเหลืองนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ นี่ก็มีโปรตีนสูงนะคะ ช่วยบำรุงดินได้ดีนะคะ พร้อมกับบำรุงลำต้นบำรุงใบให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ป้าม๊อกจะใช้ชูรสนะคะ1ช้อนชาค่ะ1ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปในแก้วเลยค่ะ แล้วก็ ไข่1ฟองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตีส่วนผสมเลยนะคะ ตีไข่ให้ละเอียดเลยค่ะ ให้ละเอียดเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ ป้าม๊อกก็จะใช้ นมถั่วเหลืองนะคะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย ก็ตีให้เข้ากันอีกนะคะ นมถั่วเหลืองนี่สูตรไม่มีน้ำตาลนะคะ ต่อไปก็เป็นมะนาวนะคะ ป้าม๊อกจะใช้มะนาว1ลูกนะคะ อันนี้ป้าม๊อกหั่นมาแล้วนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ เปลือกนี้เราก็ไปไล่มดแมลงได้นะคะ เสร็จแล้วเราตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาไปเทใส่น้ำเปล่ากันนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ป้าม๊อกจะใช้น้ำเปล่า5ลิตรนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ก็ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปรดบอนสีของเราเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ ป้าม๊อกก็จะตักใส่บัวก่อนนะคะ เพื่อที่จะนำไปรดบอนสีของเราเลยค่ะ นี่ค่ะได้แล้วนะคะแล้วก็ไปรดกันเลยค่ะ เพื่อนๆเรามารดกันเลยนะคะ รดเขาไปตั้งแต่ใบเลยนะคะเพราะช่วยกัดสีเขาให้ดีเลยนะคะ ค่ะลำต้นก็จะแข็งแรงนะคะพุ่มใหญ่ใบสวยนะคะ ไม้ป่าก้านดำค่ะเพื่อนๆ พุ่มใหญ่ใบสวยเลยค่ะสีสวยสดเลยนะคะ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะรับรองเลยค่ะ บอนสีของเพื่อนๆนะคะจะสวยนะคะจะพุ่มสวยใบสวยลำต้นแข็งแรงเลยค่ะ มิ่งมงคลนะคะ สูตรนี้นะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ นี่ค่ะ สีเขานะคะกำลังเป็นสีชมพูค่ะ ใบแรกเขานะคะเขาจะเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยค่ะพอป้าม๊อกเอามาปลูกนะคะเริ่มแตกใบแล้วก็ออกมาเป็นสีชมพูเลยค่ะนี่ค่ะ กำลังแตกกออีกนะคะ สาวน้อยปะแป้งค่ะ กำลังแตกเยอะเลยค่ะ ร่อนทองค่ะเพื่อนๆลดไปเลยนะคะ ลดไปเลยค่ะตั้งแต่ใบเลยนะคะ เราจะได้กัดสีบอนสีให้สวยสดนะคะ นี่ค่ะ พุ่มใหญ่ใบสวยนะคะ ลำต้นจะแข็งแรงมากเลยค่ะ ลดไปเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้ป้าม๊อกก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ